สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามานะครับ จ่ายตลาดนะครับซื้อผักนะครับ บอกผมว่านะครับ กลยุทธ์ของซุนบูนะครับอย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งกำลังรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่นะครับเนี่ยครับกินกล้วยแม่งเลยครับอืมครับผม นี่เอาอะไรดีบ้างพี่ นะครับผม วันนี้เรามาจ่ายตลาดกันครับผม ทำอาหารเลี้ยงนะครับ บุญประเพณีสงกรานต์นะครับผม ใครกลับมาเที่ยวบ้านนะครับ
ต้องผักร้านนี้เลยใช่ไหม
ต้องผักร้านนี้นะครับผมนี่ครับนี่ครับพี่คนสวยนะครับ ผักเน่าผักเสียผักไม่มีคุณภาพไม่ขายนะครับ การันตีนะครับแถมรถแรกแจกแถมนะครับ ต้องร้านนี้นะครับพี่ถ่ายรูปสวยยังพี่ผมเห็นอยู่เด้อไปเที่ยวนะเฮ้ย เห็นอยู่เด้อไง ไปเที่ยวไหนไง
นี่เด้
ฮะ
น้ำเทศบาล
เอาบ่ก็รูปสวยเนี่ย
ผู้ใด
ไอ้รูปริมน้ำน่ะ ใช่กับใครนี่แหละ
นี่แต่
เอาใช่ไหมพี่ที่พี่ให้ดูวันนั้นนะ
อีกวันนี้มันแม่นคนเดียวกัน
เพราะว่ายังก่อนอยู่อันสวนนงนุช
ที่ไปทะเล
อ่าใช่
โอ้โอ้ไปทะเลน่ะ
อ๋อ
เอาลูกแม่ค้ากับลูกไปเที่ยวมันคนละอย่างเนาะ
สวยมากเลยพี่สวยมากเลย
ลูกแม่ค้าก็ ขายเรียนมากกับขายหนูเหรอ
โอเคครับ
มันมีเวลาเนาะ
ต้องร้านนี้นะครับผักนะครับนี่ครับร้านอื่นก็ดีครับร้านอื่นก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับจะพูดดังไป โอเคครับ โอเคครับวันนี้ครับนี่ครับนี่ครับ ครับเรื่องซื้อเรื่องหาครับพี่ครับสวัสดีครับ ไปเที่ยวสนุกไหมพี่
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
สนุกแล้วก็เหนื่อยเพราะว่ามันได้เล่นน้ำมันก็เหนื่อยมาก
สนุกอยู่ โอเคครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขียงเนื้อขายกันอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ไอ้
พี่ปอนี่รถหนึ่งเด้อ
ประชันกันเหรอ
ไอ้เนี่ยเอาเราลง
เขาไม่
ยังวะ
ของหมด
เขาไม่ทะเลาะกันเหรอพี่แบบนี้
ไม่นะแค่สงกรานต์
อะไรนะ
แค่สงกรานต์
อ๋อ
ที่มันมีด้ามเลย
อ๋อ
ด้ามขายมาขั้น
อ๋อ
คือมันไปซื้ออีกจัง
ไออยู่นี่เขาขายไหมพี่ ที่นี่ก็ไม่เห็นขาย มีขายไหมมีไหม
ป่ามันก็เดินไปดูตรงป่า ตรงป่า
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้อะไรกินลูก
วันนี้ผมมาถือให้เขาครับไม่ได้มาซื้อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขาเบลอเลยพี่
มึงอย่าไปพูดให้เถ้าแก่เขากินนะ งานเข้านะมึง <laughs> ทำแต่งานนะมึง <laughs>
อืม ครับผมวันนี้นะครับ เรามาจ่ายตลาดกันนะครับ ที่ตลาดสดนะครับ บ้านผมเองครับ เวลาผมไปที่ไหนผมก็จะชอบไปเดินดูนะครับ แต่ละท้องถิ่นพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตลาดนะครับ จะมีสินค้านะครับ ประจำนะครับ ท้องถิ่นท้องที่นะครับ มาขายนะครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
อยากได้อะไร
วันนี้ก็มาถือของให้เขาครับ
เหรอ ยังไม่ได้อ่าน ยี่สิบบาทโลหนึ่ง ตัวสามหาง
โอ้ยนี่นะครับ ผมบรรยากาศนะครับ ตลาดนะครับบ้านเฮานะครับ